สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งพามาชมที่ดินแปลงเล็กวิวภูเขานะคะ แปลงขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา วิวทุ่งนาและวิวภูเขา แล้วก็อยู่ใกล้ถนนเส้นเขาพระวังลีนะคะ ด้านนี้ วิวอย่างนี้นะคะ หาไม่ได้ในเขาพระนะคะ เพราะว่าเขาพระที่ดินเหลือน้อยละ ที่ดินตรงนี้นะคะ จะอยู่พิกัด ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก แล้วก็อยู่ใกล้จุดชมวิวนะคะ ตรงนี้จะเป็นทุ่งนาตานันนะคะ เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวชอบมาเช็คอินกันนะคะ อันนี้จะเป็นวิวอย่างนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราเปิดไว้ห้าแปลงนะคะ ตอนนี้ขายไปแล้วสองแปลง เหลืออีกแค่สามแปลง ขนาดที่เราแบ่งขายนะคะก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา ราคาขายตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาท เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ แล้วก็ในตัวที่ดินนะคะ เจ้าของจะ ถมดินให้ แล้วก็เดินท่อประปา แล้วก็ปักไฟฟ้า ปักเสาไฟฟ้าให้นะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นถนนทางเข้านะคะ เห็นวิวภูเขาไหมคะ จากตรงเนี้ยถนนทางเข้าอะค่ะ ไปอ่างเก็บน้ำห้วยปรือไปด้านนี้นะคะ ห่างกันแค่กิโลเดียว ไปน้ำตกเขาน้ำโจนก็ห่างแค่กิโลเดียว พอเสร็จเราจะเข้าทางก็เลี้ยวขวาเข้ามาด้านนี้นะคะ เดินไป ตอนนี้นะคะเหล่งมาอยู่ที่แปลงที่ดินนะคะ ตัวแปลงที่ดินจะมีถนน เว้นไว้ให้ห้าเมตรนะคะ เดี๋ยวเขาจะทำเป็นถนนหินคลุกให้นะคะ ตอนนี้เปิดก่อนที่จะพัฒนานะคะ เราจะพัฒนาเราก็คือจะถมดินให้แล้วก็ทำถนนให้นะคะ แต่ละแปลงอะค่ะ ไซส์จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวา หน้ากว้างของแต่ละแปลงประมาณ สิบเก้า เมตรถึง ยี่สิบ เมตรนะคะ แนวยาวก็ประมาณ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ เมตรนะคะอันนี้เรามา presale ก่อน ก่อนที่จะเปิดขายจริงนะคะ อันนี้โครงการนี้ให้มาดูวิว เพราะว่าเรามีเหลือกันแค่สามแปลงเอง กลัวลูกค้าจะมาไม่ทัน ก็เลยให้มาเปิดขายก่อน ราคาขายเจ้าของตั้งไว้ที่ตาราง ตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาท ราคานี้รวมค่าโอนค่าภาษี เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูข้างใน ตัวที่ดินถ้าหันหน้าออกถนนในโครงการอ่ะจะเป็นทิศใต้นะคะ พิกัดตรงนี้ก็คือใกล้ที่สุดก็คือเป็นทุ่งนาตานันนะคะ อยู่ติดกันเลย แล้วก็ตัวอ่างเก็บน้ำห้วยปือหนึ่งกิโล น้ำตกเขาน้ำโจนหนึ่งกิโล ตัวเมืองนครนายกประมาณสิบเอ็ดกิโล เขื่อนขุนด่านประมาณยี่สิบสองกิโล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณเก้าสิบกิโลนะคะ ตอนนี้ แล้วก็จะมีน้ำตกแถวนี้ก็จะมีน้ำตกอีกเยอะแยะมากมาย มีน้ำตกลานรักนะคะ ตรงนี้ใกล้ๆ อันนี้วิววิวที่สวยที่สุดของเขาพระแล้วนะคะ ตรงเนี้ย เราอยู่ใจกลางหุบเขาเลย โล่งมากๆตรงเนี้ย หากลูกค้าสนใจนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะแอดไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า หากฟังเหล่งไม่ทันนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่มุมซ้ายคลิปได้เลยนะคะ ก็จะสามารถมาสอบถามติดต่อกันได้เลย หากลูกค้าชอบคลิปนี้นะคะ เหล่งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ